Bangkok Gossip กระซิบ
กระครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้มีเจ้าชายบอยปกรณ์แล้วก็เจ้าหญิง Kimberley มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์รองเท้าให้กับประชาชีได้เชยชมไปทั่วทั้งงานทำเอาสยามพารากอนแทบแตกเออเฮ้อ แต่งานนี้ละไม่ธรรมดานะจ๊ะ นอกจากเจ้าชายบอยจะเป็นพรีเซนเตอร์เองแล้วล่ะฮียังเป็นบุคคลสำคัญของแบรนด์นี้ อ้าว สงสัยต้องขอแอบไปเมาส์มอยกับสาวผู้บริหารคนเก่งคนนี้ล่ะ ให้ช่วยชี้แจงแถลงไขนะฮะ
วันนี้เป็นงานเปิดตัวรองเท้าผ้าใบนำเข้าจากอิตาลีนะคะ แล้วก็ในส่วนของมินท์กับบอยเราเป็นหุ้นส่วนกันนำเข้าแบรนด์นี้มาด้วยกันนะคะ คือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย บอยกับคิมจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น identity ของแบรนด์ใส่ได้ไม่จำกัดเพศทั้งหญิงทั้งชาย
อุ้ยงานนี้น่าจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเททิ้งเฮ้ยเพราะว่ามีหนุ่มบอยปกรณ์ที่มีความฮอตเป็นตัวการันตี แม้มางานรองเท้าทั้งทีก็อยากจะมโนให้เป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองในแบบเทพนิยายแต่ถ้าบังเอิญเหล่าเซเลบที่มาร่วมงานในวันนี้เกิดทำรองเท้ากระเด็นหายและคิดว่าจะมีคนตามหาไหมล่ะฮะหนุ่มป๊อปวราวุธ
ถ้าเป็นของพี่เหรอครับ พี่ว่าต้องตามนะ คิดว่ารองเท้าพี่มันสวยรองเท้ามันสวยแล้วเขาคงอยากจะเห็นหน้าว่าหน้าเป็นยังไงพี่ว่าต้องเป็นคนตามมาหาพี่อะไม่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคิดว่าคนนั้นเนี่ยเขาต้องเป็นคนดีเอามาคืนเพราะคิดว่ามีค่าที่คงใส่ไม่ได้อีก
แม้ระดับป๊อปดีออเนี่ยถ้ารองเท้าหายไปจริงๆแล้วก็คงจะไม่หายแค่ข้างเดียวระมังหาเพราะแต่ละคู่ที่ฮีใส่เนี่ยคงจะไม่เบา
Woaw Maya
มาต่อกันที่สองหนุ่มน่ารักแสนทะเลนอย่างหนุ่มพัทแล้วก็หนุ่มฟลอยล่ะอ้าวถ้ารองเท้าหายเนี่ยจะได้คืนไหมล่ะตัว
ก็ อาจจะตามก็ได้นะ เพราะว่าเราเป็นคนเท้าไม่เหม็นไงเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบโอเคเท้าไม่เหม็นอะไรเงี้ยถ้ารองเท้าเหม็นเขาคงไม่อยากจะแม้แต่ไปหยิบหรอก
ไม่น่าตามหาเพราะเท้าเราเหม็นบางคนจะมีตะตุ่มมันเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์ของผมตะตุ่มผมใหญ่เขาจะคิดว่าเป็นเท้าสัตว์ประหลาดได้ครับใช่แถมกินด้วยรองเท้าผมต้องทำมาจากผมชอบพวกฟางอย่างเงี้ยมันดูแบบออร์แกนิกไงมาจากธรรมชาติเหมือนฟางอ่ะฟางมาสานกันอ่ะเหมือนสมัยก่อนมนุษย์หินไงแล้วก็เอากาบมะพร้าวมาใส่ปั๊บเก๋ๆออกดูดีออร์แกนิก
โอ้โหโอ้โห ออกแนวย้อนยุคกันเลยทีเดียวเลยเห็นที่จะต้องโบกมือ bye bye ก่อนแล้วนะ
Woaw Maya
ไหนๆก็มาเปิดประเด็นเรื่องของรองเท้าแล้วแล้วแต่ละ she and he เหล่านี้เขาอยากจะ need รองเท้าแบบไหนละอ้าวมาเมาส์กันเลยเหล่าเซเลบหน้าใหม่ทั้งหลายเริ่มจากทายาทนักธุรกิจน้ำดำอย่างภูมิสารสินนายนี้
เหมือนผมเป็นซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ยครับโอ้โหแน่นอนแล้วแน่นอนรองเท้าผมเท่ครับก็คู่ใหญ่ครับ น่าจะมีไม่กี่คนในเมืองไทยเท้าใหญ่ขนาดนี้
คงต้องโดดเด่นเรื่องวัสดุความสวยงามอะไรเงี้ยครับ แปลกแปลกตาดีไซน์
ดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับทำจากหนังวัวชั้นดี เราต้องโดดเด่นพิเศษของเราใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นรองเท้าที่อาจจะทำ co กับแบรนด์อื่น อย่างเช่นจะทำจาก Canary Diamond ดีไหมฮะนี่อาจจะพิเศษกว่าแก้วอะไรอย่างนี้ อาจจะทำจากเพชรเพชรสีเหลืองไม่ใช่เพชรสีขาวก็เป็นอะไรอย่างนี้
หนังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะที่แต่นี้ดูเท่ๆที่ว่าสมัยนี้มันไม่ต้องเป็นยุคที่ไม่ต้องการรองเท้าแก้วแล้วค่ะ ไม่ต้องให้เจ้าชายมาก็แล้วเดี๋ยวตามหาเองซื้อเองไม่ต้องซื้อให้ด้วยค่ะ
นี่สิสาวสังคมยุคใหม่แหละซื้อเองจ่ายเองใช้เองเนี่ยไม่ต้องง้อหนุ่ม ส่วนดาวเด่นที่เจิดจรัสที่สุดในงานแล้วก็คงต้องยกให้กับคู่ของหนุ่มบอยปกรณ์แล้วก็สาวคิมเบอร์รี่ที่พกความน่ารักสดใสพอปรากฏตัวเมื่อไรละเสียงกรี๊ดก็สนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งปฐพีเมื่อนั้น
กระซิบโวมายา บางกอกกระซิบโวมายา บางกอกก็สิบกระซิบ